สวัสดีครับ <laughs> สวัสดี สวัสดีทุกๆคนนะครับ สวัสดีทุกๆคน สวัสดี เอฟ ซี ของกัปตัน สวัสดี เอฟ ซี ของกัปตัน ขอบคุณทุกๆคน วันนี้กัปตันได้มีโอกาสอีกแล้วนะครับ ได้มา พูดคุยกัน สาระดีๆ สิ่งดีๆ ที่กัปตันได้มานำเสนอนะครับ ในวันนี้ จะมาคุยในเรื่องของประสบการณ์ที่กัปตันได้ได้ทำงานมาด้วยนะครับ สี่เคล็ดลับ พิชิตไต้ฝุ่น สี่เคล็ดลับพิชิตไต้ฝุ่นนะครับ คือในการเดินทางหนีไม่พ้นครับคลื่นลมพายุ ในท้องทะเลคุณจะต้องประสบพบเจออยู่แล้วนะครับ ในเส้นทางเส้นทางหนึ่งของการเดินเรือ คุณต้องเจออยู่แล้วนะครับ เพราะนั้นวันนี้กัปตันอยากจะมาคุยในเรื่องของ เนื้อหาสาระหรือเคล็ดลับที่กัปตันได้ได้ได้ฟันฝ่า พายุไต้ฝุ่น นะครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตนะฮะก็ โดนมาหลายครั้ง <laughs> โดนมาหลายครั้งแต่ก็เป็นครั้งหนึ่งนะฮะเป็นสาระ ที่ ทุกๆคน อาจจะได้ในส่วนนี้ไปด้วยนะครับในส่วนเนื้อหาสาระหรือว่าเป็นข้อคิดเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ฟังแล้วดูแล้ว น่าจะมีประโยชน์กับตัวเอง ก็ลองเอาไปปฏิบัตินะฮะลองเอาไปปฏิบัติ ก็ ข้อแรกเลยนะฮะเคล็ดลับแรกเลยรู้เขารู้เราครับ พายุใน ท้องทะเล แต่ละพื้นที่แต่ละเขต นะฮะแต่ละเขตก็คือซีกโลกเหนือซีกโลกใต้ฝั่งตะวันออกตะวันตะวันตกไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันนะฮะลักษณะของการเกิด แล้วก็ การเดินทางของเส้นทางพายุแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ส่วนอันนี้ผมได้เดินทางกัปตันเองอ่ะได้เดินทางในส่วนของทะเลจีนใต้นะครับออกจากเมืองไทยไปญี่ปุ่น ช่วงที่ มีพายุก็เป็นหน้ามรสุมนะครับ สิงหากันยาตุลาสิงหากันยาตุลาเป็นหน้ามรสุม นะครับข้อแรกคือรู้ข่าวรู้เราก็คือในปัจจุบันนี้ข่าวสารทางการสื่อ นะครับมี เครื่องมืออุปกรณ์มีการสื่อสารข้อมูลแล้วก็มีการวิเคราะห์พายุ ที่ทันสมัยอยู่แล้วนะครับที่ทันสมัยอยู่แล้ว นะครับ ก็เพียงแต่ว่าเราติดตามข้อมูลนี่คือรู้เขา รู้เราก็คือเราเตรียมยังไงในเรื่องเรือคนอุปกรณ์ ที่จะเป็น Sea Business ในการออกสู่ท้องทะเลนี่แหละครับข้อแรก เราต้องเตรียมอย่างนี้นะฮะแล้วก็เอามา สรุปวิเคราะห์ พิจารณาในการ จะ เดินผ่าน ฟันฝ่าพายุไป ข้อที่สอง สิ่งหนึ่งที่จะต้องมีเลยในตัวของกัปตันเองเนี่ยต้องมีตอนนี้ก็คือสติ นะฮะเราต้องมีสติตลอดเวลาในการที่จะ เดินเดินเรือไปแล้วเกิดอุปสรรคในลักษณะของพายุอย่างเงี้ยเราจะต้องมีสติอย่าตื่นตระหนกอย่าตื่นตระหนกกับ การที่ต้องเจอนะครับ เพราะเหตุการณ์นั้นเราสามารถที่จะ มีข้อมูลมากพอแล้วสามารถที่จะฟันฝ่าออกไปได้นะครับ นะครับข้อที่สองในเรื่องของสติ ข้อที่สามในเรื่องของ ความมั่นใจ กำลังใจ นะครับที่จะทำให้เรารู้ว่าเราสามารถที่จะ รับผิดชอบดูแล เรือลำนี้ได้ รับผิดชอบดูแลเรือลำนี้ได้นะครับส่วนที่สาม เป็นเรื่องของความเชื่อ กัปตันเชื่อว่า ถ้าวันนี้เราเจออุปสรรคเจอคลื่นลมมรสุมพายุที่ อยู่หน้าเราเนี้ย ถ้าวันนี้มันเป็นบททดสอบของชีวิต เราคิดว่า เราเชื่อว่า เราจะต้องผ่านพ้นอุปสรรคอันนี้ไปได้ แล้วเราก็ต้องมีคือมีคนที่รอคอยอยู่ที่บ้านนะครับมีคุณพ่อคุณแม่มีญาติพี่น้อง แล้วก็ในสิ่งที่เราเชื่อว่า ถ้าเราทำคุณงามความดีมา สิ่งเหล่านั้นจะคุ้มครองเรา สิ่งเหล่านั้นจะคุ้มครองเราก็วันนี้ขอเป็นเพียงเท่านี้ให้เราได้ มา รู้ว่าเฮ้ย เทคนิคเหล่านี้เคล็ดลับอย่างนี้เรามันสามารถช่วยให้เรา ฟันฝ่าอุปสรรคในส่วนของตรงนี้ไปได้ กัปตันได้ ฝ่าพายุ แล้วก็ เดินทาง ถึงปลายทางด้วยความปลอดภัยนะครับก็พา ลูกเรือทั้งหมด เรือแล้วก็เดินทางสู่ปลายทางด้วยความปลอดภัยมาตลอด วันนี้ก็สมควรแล้วกับเวลาที่มีอยู่ได้จำกัด ก็ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี
ถ้าเห็นว่าคอนเทนต์นี้ไลฟ์นี้มีประโยชน์ ช่วยให้แชร์กันออกไปนะครับ